สวัสดีค่ะ เจทีมาแล้วค่ะ ฝากกดติดตามคลิปบ้านเจทีด้วยนะคะ วันนี้นะคะที่บ้านเจทีทำกุ้งอบวุ้นเส้นเบคอนค่ะ วุ้นเส้นฉ่ำๆแบบนี้เลยน่าทานไหมล่ะคะ ไปดูวิธีทำของบ้านเจทีกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นนะคะ เจทีก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ใส่ซอสเห็ดหอมหรือว่าซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ซอสถั่วเหลืองด้วยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ อันนี้เป็นซอสซีอิ๊วดำหวานจ้า ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ หรือว่าถ้าใครมีน้ำซุปกระดูกหมูอะไรอย่างนี้ก็ใส่ได้นะคะ แต่วันนี้เจทิใช้เป็นน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็จะคนให้ทั่วเลยนะคะ คนจนน้ำตาลทรายละลายจ้า พอได้ที่แล้ว ก็นำวุ้นเส้นนะคะ ลงไปคลุกเคล้าเลยค่ะ คลุกเคล้าจนแบบว่า น้ำซอสเราอะซึมเข้าไปในวุ้นเส้นทั่วทุกอนูของเส้นเลยนะจ๊ะ นี่จะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆเลย หลังจากนั้นก็มา ตั้งเตาตั้งหม้อเลยนะคะ นี่ค่ะ เติมน้ำมันใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็ใส่สามเกลอลงไปนะคะ มีรากผักชีพริกไทยกระเทียมที่เราโขลกสับเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปผัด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 จนมันหอมเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็ใส่ขิงลงไปผัดค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปผัดให้มันหอมเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่ผัดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเจทีก็จะใส่หมูสามชั้นลงไป ผัดต่อค่ะ ผัดคลุกเคล้าเข้ากันเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนหมูสามชั้นสุกค่ะ แบบว่ายังไม่ต้องสุกดีค่ะ ใกล้สุกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพอหมูสามชั้นได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่วุ้นเส้นที่เราคลุกเคล้าเส้นลงไปแล้วค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปในหม้อแบบนี้เลยนะคะ จัดตกแต่งให้ชุ่มน้ำหน่อยจ้า เดี๋ยวเราก็จะวางกุ้งกับเบคอนลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ จัดเรียงกุ้งให้สวยงามเลยจ้า แล้วก็เป็นต่อไปด้วยเบคอนเลยนะคะ ใส่ต้นโอลงไปจ้า เพิ่มความหอมให้กับกุ้งอบวุ้นเส้นของเรานะคะ ปิดฝาจ้าจะได้สุกเร็วขึ้นนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็เปิดฝาขึ้นมาดูเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ได้ที่แล้วจ้า กุ้งอบวุ้นเส้นเบคอนของเราสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นเสิร์ฟได้เลยค่ะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะตอนนี้ ถ้าเกิดบ้านใครมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลยนะคะ แบบว่าจะเพิ่มความอร่อยมากขึ้นตกแต่งด้วยผักชีจ้า ตอนนี้แบบว่าหน้าตา พร้อมรับประทานมากจริงๆ คือว่าวันนี้รสชาติดีมากๆ อร่อยมากๆ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ เมนูการทำกับข้าวง่ายๆของบ้านเจทีนะคะ ที่ไม่ต้องว่ามีสูตรแบบ จริงจังอะไรมากนะคะ ฝากกดติดตามบ้านเจทีด้วยนะคะ ขอตัวไปรับประทานข้าวก่อนนะจ๊ะ